การค้าขายที่ไม่ควรทำ พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องอาชีพอย่างชัดเจน ไม่ควรทำการค้าขาย 5 อย่างนี้ เพราะเป็นอาชีพที่สัมพันธ์กับอกุศลกรรม และเป็นเหตุให้เสื่อมจากธรรม การค้าขาย 5 อย่างนั้นได้แก่ 1. การค้าขายศัสตราวุธ หมายถึงการผลิตหรือจำหน่ายอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นดาบ หอก ปืน หรืออุปกรณ์ที่ใช้ทำร้ายกัน แม้อุบาสกจะไม่ได้ใช้ฆ่าเอง แต่หากเราทำหน้าที่เป็นผู้ส่งต่อเครื่องมือแห่งความตาย ก็ชื่อว่าเป็นเหตุให้เกิดอกุศล 2. การค้าขายสัตว์ หมายถึงการค้าขายมนุษย์ เช่น การซื้อขายทาสหรือการค้ามนุษย์ในรูปแบบต่างๆ เพราะสิ่งนี้คือการพรากเสรีภาพ พรากศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ผู้ใดค้าขายมนุษย์ ย่อมทำให้เขาหมดอิสรภาพ นำไปสู่ความเป็นทาส ถูกบังคับ ถูกใช้แรงงาน 3. การค้าขายเนื้อ การเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อค้าขาย เช่น เลี้ยงหมู ไก่ วัว แล้วฆ่าเพื่อนำเนื้อไปจำหน่าย นั่นคือการสนับสนุนให้เกิดการฆ่าโดยตรง แม้เราไม่ได้ฆ่าเอง แต่มีส่วนร่วมในกระบวนการนั้น ก็นับว่าเป็นอกุศลกรรม 4. การค้าขายของมึนเมา ได้แก่ สุรา เมรัย กัญชา หรือของที่ทำให้ขาดสติ พระพุทธเจ้าทรงห้ามเด็ดขาด เพราะของเหล่านี้เป็นเหตุให้คนเกิดความประมาท คนเมาย่อมไม่สามารถรักษาศีลได้ จึงเป็นประตูให้ผิดศีลอื่นตามมาอีกมากมาย 5. การค้าขายยาพิษ คือการผลิตหรือขายสารที่มีเจตนาให้ผู้อื่นตายหรือเจ็บป่วย แม้จะไม่ได้ใช้เอง แต่หากขายเพื่อให้คนเอาไปเบียดเบียนกัน ก็ถือเป็นบาปอย่างยิ่ง พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า อุบาสกผู้ใฝ่ในธรรมไม่ควรทำ 5 อาชีพนี้เลย แม้ไม่ได้ทำเอง ก็ไม่ควรชักชวนหรือส่งเสริมให้ผู้อื่นทำ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการบ่อนทำลายความเมตตา ศีลธรรม และก่อเวรภัยให้ตนและสังคม